สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ นี่สิพาไปเบิ่งเปลี่ยนน้ำปลาดุกครับ เลี้ยงปลาดุกไว้จักห้าร้อยหกร้อยตัวนี่แหละครับ มันสิกำลังใหญ่ครับ แต่ว่ากำลังเปลี่ยนน้ำ พาไปเบิ่งครับ สองเดือนครับ ปลาดุกสองเดือน กำลังเปลี่ยนน้ำมันครับ นี่งัวขี้ดื้อ บ่ยอมอยู่คอกครับ ปลาดุกกำลังจะใหญ่ครับ นี่เป็นสระหลังคอกงัวครับ สระ แต่ว่ามื้อนี้แปลก ปลามันขึ้นมา มันขึ้นมาแบบ คือมันจะน็อกน้ำนี่ไหมครับ แปลกๆคือกัน นี่ครับ ปลาทับทิม ปลานิล ปลากดก็ขึ้นมาครับ ปลาตะเพียนก็ขึ้นมา แปลก ปกติบ่เห็นขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับ ปกติบ่ขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ขึ้นมาพุ่นครับ ปลาทับทิม กับปลาตะเพียนครับ เต็มสระเลย อันนี้ครับปลาดุกผมกำลังเปลี่ยนน้ำครับ สองเดือนครับ สองเดือน ผมใส่แบบกาลักน้ำครับ เพราะว่าผมเลี้ยงอยู่คูสระ บ่ต้องใช้พลังงานอิหยังครับ ดูดลงเลยครับผมครับ นี่ผมกำลังเปลี่ยนน้ำ บ่อนี่ผมลองเอาน้ำบาดาลเลี้ยงนะครับ มันก็มีตาย แปลกตัวใหญ่แล้วก็ตายครับ ก็บ่แม่นผู้ประสบการณ์เลี้ยงปลา บ่รู้คือกันครับนะ เห็นแต่หัวตายอยู่หั้นเพิ่มสองตัว เออ แปลกคือกัน เลี้ยงไว้พอได้กินเจ้าของครับ ลดต้นทุนในการใช้ชีวิต ก็ยามหลังจากดูแลงัวแล้วก็มาพอบ่ได้เบิ่งปลาครับ แก้เซ็งไปนำ เวลาเมื่อยก็ย่างมาเล่นนำปลานะครับ เบิ่งปลา แก้เมื่อยครับ ผู้ใดรู้เรื่องปลาว่ามันเป็นหยังไงล่ะคือตายก็คอมเมนต์ให้แหน่เด้อครับ นี่ครับมันกำลังเล่นน้ำใหม่ครับ อ่าเช้านี้ก็ขอสวัสดีครับ